สวัสดีครับ ชื่อไบร์ทนะครับรพีพงศ์ทัพสุวรรณครับ ก็ละครกำลัง on air อยู่นะครับ ชื่อเรื่องว่าเมียจำเป็นครับผมไบร์ทเนี่ยก็รับบทเป็นสุธีนะครับผมเป็นหนุ่มผลิตงานหนุ่มในโรงงานผลิตยางรถยนต์ครับผมก็จะเป็นเพื่อนกับนางเอก ซึ่งแอบชอบนางเอกครับ ก็ไกลตัวประมาณหนึ่งเลยครับ เพราะว่าเราเนี่ยต้องไปแบบ แบกยกยาง ซึ่งมันหนักหนักมากๆ มันมีซีนหนึ่งคือไบร์ทจำได้เลยคือแบบว่าเราเนี่ยต้องยกยกยางซึ่งมันหนัก แล้วเราต้องพูดกับพระเอกต่อเลยคือพระเอกเขาเดินมาแล้วเรายกปุ๊บแล้วเราพูดต่อเลย สรุปเราหอบแบบว่ายกเสร็จปุ๊บเรา <laughs> หายใจไม่ทันเนี่ยครับซึ่งก็สนุกดีครับผมจริงๆ part ในโรงงานเนี่ยมันมีไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่แต่ว่าเราเนี่ยเป็นแบบว่าในเรื่องอ่ะเราจะเป็นแอบชอบนางเอก ซึ่งนางเอกเนี่ยก็จะไปแต่งงานกับพระเอกซึ่งแบบไปเป็นคู่แต่งงานแทนคนอื่นซึ่งเราเนี่ยก็คอยช่วยนางเอก ครับผมก็จะเป็น part ส่วนมากเนี่ยไบร์ทก็จะเป็น part ดราม่ากับนางเอกมากกว่าครับไม่ถึงกับร้องไห้โฮครับแต่ว่าเออเราจะแบบ คอยเอาใจช่วยนางเอกแบบว่าแล้วก็รอรอนางเอกให้แบบหันมาสนใจเราบ้างทำไม ถึงแบบว่าต้องคือนางเอกเนี่ยเขาจะโดนพระเอกเนี่ยแกล้งโดนทำร้ายตลอดซึ่งเราก็แบบว่าทำไมไม่ยอมออกมาสักทีอย่างเงี้ยครับซึ่งจริงๆจะมีอีกตัวละครหนึ่งด้วยชื่อว่าจิ๋วก็คือพี่ซีนเนี่ยพี่ซีนก็จะมาชอบเราเราก็จะไปชอบนางเอกอีกทีหนึ่ง
หลายเศร้าเลยใช่ไหม
หลายทอดเลยครับใช่
เป็นความรักรักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนิดนึง
ใช่ครับก็กุ๊กกิ๊กประมาณหนึ่งครับแต่ว่าส่วนมาก part ของมันก็จะเป็นดราม่าเพราะว่าเราแบบไปเอาช่วยใจช่วยนางเอกแล้วแบบนางเอกเขาก็โดนมาหนักแล้วเราก็ถามว่าแบบประมาณว่าทำไมไม่ออกมาสักทีเราจะช่วยเขาตลอดเงี้ยครับซึ่งนางเอกเขาก็ไม่ยอมออกมาครับ
อย่างนี้
feedback ก็ค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างโอเคเลยคนก็ เห็นเรามากขึ้นบางคนแบบมาทักใน IG แบบเห็นในละครนะอะไรเงี้ยครับจริงๆเราก็คาดหวังในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามแบบว่าตามเขาเรียกว่าตามโลกนะครับใช่ครับก็ตามเช็คบ้างครับก็มีทั้งคำติแล้วก็คำชมนะครับก็คำชมก็มีแบบว่าเออเล่นดีขึ้นกว่าเรื่องที่แล้วนะเรื่องที่แล้วคือเรื่องละครเรื่องแรกครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สองแบบหน้าตาดีเออเล่นละครดีขึ้นบางคนก็จะแบบมาติแบบประมาณว่าโอเคเล่นดีแล้วแต่ว่ายังล้นไปหน่อยแล้วก็โอเคเราก็พอเราได้รับรู้เราก็จะได้ปรับขึ้นครับผม
เราโอเคกับ
โอเคมากๆเลยครับโอเคมากๆทั้งคำติทั้งคำชมเราโอเคมากๆเขาติเราแปลว่าเราจะได้เห็นแบบข้อผิดพลาดเราได้ง่ายขึ้นมากขึ้นด้วยครับ ก็พอใจในระดับหนึ่งครับจริงๆก็อยากทำให้มันดีกว่านี้ครับซึ่งละครเรื่องต่อไปพอเรามีประสบการณ์แล้วเราก็จะทำให้มันดีขึ้นครับจริงๆตอนนี้ก็ยังไม่มีมาเปรียบเทียบนะครับแต่ว่าถ้าเขาเปรียบเทียบก็โอเคครับซึ่งมันเป็นความคิดของคนซึ่งถ้าเกิดเขาเปรียบเทียบเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องนี้ไม่ดีกว่าคือบุคลิกภาพแล้วก็ character แต่ละตัวเนี่ยมันก็แตกต่างกันไปก็แล้วแต่คนจะมองว่าเขาชอบแบบไหนเงี้ยครับใช่
มันห่างกันเยอะไหมสองเรื่องที่เรา
ห่างกันเยอะมากๆเลยครับซึ่งเรื่องแรกเนี่ยข้ามสีทันดรมันจะเป็นแบบ ในบทเนี่ยจะรับบทเป็นแบบนักแสดงในแบบซึ่งแบบขายยาด้วยเงี้ยครับซึ่งมันห่างไกลกับตัวเรามากซึ่งทั้งเล่นยาแล้วก็ขายยาด้วยซึ่งเรื่องเมียจำเป็นตอนเนี้ยครับมันเป็นแบบว่าหนุ่ม นิ่งๆเงียบๆแสนดีคอยเอาใจช่วยนางเอกเนี่ยครับมันก็ค่อนข้างแบบต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยตอนนี้ก็มีถ่ายอีก2เรื่องครับชื่อเรื่องว่าเกมปรารถนาครับแล้วก็ชื่อเรื่องว่าบุพเพร้อยร้ายครับแตกต่างอยู่ครับอีก2เรื่องซึ่งเรื่อง เกมปรารถนานะครับเราก็รับบทเป็นแบบว่าหนุ่ม Delivery Man ส่งของเนี่ยครับแบบเป็นเพื่อนของน้องนางเอกใช่แล้วก็ไปช่วยนางเอกแล้วก็ช่วยพระเอก ในภารกิจต่างๆครับส่วนเรื่องบุพเพร้อยร้ายนะครับเรารับบทเป็นแฝดเลย ซึ่งแบบใช่ครับท้าทายมากก็จะรับบทเป็นไทม์กับทัศน์ครับก็จะเป็นคนหนึงเนี่ยจะเป็นแฝดที่ทำงาน
แต่เหรอ
เปิดบริษัทเอเจนซี่นักแสดงครับผมอีกคนหนึ่งนี่ก็เป็นหมอซึ่ง character สองตัวนี้ก็แตกต่างกันมากคนที่เป็นแบบว่า เจ้าของบริษัทเอเจนซี่เนี่ยก็จะเป็นหนุ่มเพย์บอยขี้เล่นเซลล์คนนู้นคนนี้ไปทั่วซึ่งเป็นถ้าเกิดอีกคนหนึ่งก็จะเป็นหมอก็จะเป็นแบบนิ่งๆเงียบๆสุขุมหน่อยครับ บางซีนมันเข้าด้วยกันเนี่ยครับบางทีเราเป็นคนที่เป็นเพย์บอยแล้วเราก็จะแบบว่าบุคลิกภาพมันก็เปลี่ยน แล้วพอเราไปเล่นแบบเป็นหมอปุ๊บ มันแบบบางทีมันปรับไม่ทันแต่ว่ามันก็ค่อยๆจูนไปเรื่อยๆครับมันก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อย
ตัดสินใจยากไหมเวลาที่เราจะรับบทแต่ละบทที่มันแบบท้าทายเราขนาดนี้เลย
ๆทางพี่แพรเนี่ยคอยสกรีนคอยช่วยดูให้ระดับหนึ่งแล้วก็มาบอกเราว่าโอเคเราสนใจไหมเรา บทละครนี้น่าเล่นนะตัวละครนี้ดีนะเราสนใจไหมอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดเราโอเคตกลงแล้วก็พี่แพรก็ confirm ครับค่อนข้าง ดีใจมากๆครับคิดว่ามันแบบโชคดีด้วยจังหวะแบบอย่างที่บอกไปว่าเรียนจบพอดีแล้วก็พอเรียนจบปุ๊บก็มีงานมาเลยพอดีครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณทางช่องมากๆที่แบบป้อนงานให้แล้วก็ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงแบบเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปครับตัวอย่างในด้านการแสดงนะครับจริงๆก็จะมีหลายคนเลยทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลยแต่ว่าที่เราแบบว่า เป็นไอดอลเลยก็จะเป็นพี่หมากครับผมเพราะว่าเราเนี่ยอยู่ในบ้านเดียวกับพี่หมากเราก็จะเห็นแบบว่าพี่หมากอยู่เรื่อยๆแล้วเวลาละครพี่หมาก on เนี่ย แบบว่าพี่หมากจะเป็นคนที่แสดงละครแล้วมีเสน่ห์มากๆแบบดูน่ารักดูน่าดูแล้วก็พี่หมากเนี่ย รับบทได้แบบหลากหลาย character มากทั้งบู๊แอคชั่นดราม่าน่ารักเนี่ยครับซึ่งเราก็ติดตามชมมาเรื่อยๆแล้วก็แบบโอเคเป็นได้สักครึ่งหนึ่งของพี่หมากก็ดีแล้วครับ ก็จริงๆเนี่ยไบร์ทอยากเล่นแบบพวกแอคชั่นแบบว่าต่อสู้กันหน่อยเพราะว่าจริงๆแล้วไบร์ทเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายแบบว่าชอบขยับร่างกายนู่นนี่อะไรเงี้ยครับก็อยากจะรับบทอย่างนี้ดูแบบมันน่าจะท้าทายเราด้วยเคยแบบไปต่อยมวยแล้วก็มีช่วงหนึ่งแบบเรียนจูยิสูแต่ว่าเหมือนเรียนไปแล้วแบบเหมือนเราเรียนแล้วเราก็เจ็บเจ็บมาครับก็ช่วงนี้ก็พักอยู่
ก็คือถ้าสมมติมีงานแบบว่าเกี่ยวกับแอคชั่นติดต่อมาก็คือพร้อมยินดีรับ
ก็พร้อมครับก็จริงๆก็จะให้ทางพี่แพรเนี่ยครับคอยสกรีนงานให้ก่อนซึ่งถ้าเกิดแบบพี่แพรสกรีนมาแล้วเราโอเคเราก็พร้อมเล่นเลยครับพร้อมรับ วางตัวเหรอครับก็ มาคิดว่าใบก็เป็นปกติทั่วไปนะครับไม่ได้แบบว่าต้องวางตัวอะไรใบคิดว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างโอเคอยู่แล้ว ใช่ครับ
คือการใช้ชีวิตของเราก็คือเหมือนเดิมไม่ได้แบบ
ใช่
ไปไหนมีคนจำได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ปกติทั่วไปนะครับตั้งแต่ก่อนมาเป็นนักแสดงแล้วแบบบางทีเราไปเดินที่ไหนเนี่ยก็จะมีคนมองอยู่แล้วบ้างอะไรเงี้ยซึ่งไบร์ทคิดว่ามันเป็นการแบบปรับตัวไม่ได้ยากมากซึ่งเราก็เขาชื่นชมเราเขาชอบเราเงี้ยครับเราก็ควรจะแบบว่า ตอบกลับเขาไปเงี้ยครับ
มีบ้านแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ใช่ครับมีอยู่แล้วครับ ซึ่งแฟนคลับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่แบบว่า ติดตามไว้มานานมากๆแบบว่า6-7 ปีที่แล้วก็ยังติดตามอยู่เรื่อยๆก็ขอบคุณมากๆเลยครับ ช่วงนี้ก็เป็นสถานการณ์ไม่ค่อยดีไม่ค่อยได้ออกไปไหนกันก็จะมีแบบว่าลงรูปเรื่อยๆให้เขาแบบว่าติดตามอยู่เรื่อยๆครับผม
ไม่ได้มี
ครับผมก็ฝากติดตามผลงานไปด้วยนะครับ ตอนนี้ก็จะมีละคร on นะครับชื่อเรื่องว่าเมียจำเป็น on ทางช่อง3นะครับทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์2ทุ่ม20ครับผมแล้วก็จะกำลังจะมีเออก็ถ่ายอยู่2เรื่องนะครับชื่อเรื่องว่าเกมปรารถนาแล้วก็ชื่อเรื่องว่าบุพเพร้อยร้ายนะครับก็ฝากติดตามชมแล้วก็ให้กำลังใจไปด้วยนะครับแล้วก็ส่วนทางด้าน IG นะครับก็ IG ไบร์ทไบร์ท RPP ครับ BRIGHTRPP ครับผม